สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้กลับมาพบกับเจนอีกแล้วนะคะ วันนี้เจนจะมา unbox น้อง molly ตัวแรก 400% ที่เจนเพิ่งได้มาเลยนะคะ กล่องมีความบุบเล็กน้อย แต่ก็โอเคพอเข้าใจได้เพราะว่ามาไกล ไปแกะกันเลยค่ะ เปิดกล่องมาก็เจอการ์ดสีดำนะคะ เป็นการ์ด Mega Space Molly นะคะ แล้วก็อีกใบหนึ่งเป็น heartbeat ค่ะ ชื่อรุ่นของน้องนะคะ ชื่อ heartbeat แอบตื่นเต้นนิดนึงนะคะ เพราะเป็น 400% ตัวแรกเลย จริงๆตั้งใจจะซื้อรุ่น Mickey Minnie เป็นตัวแรกของ 400% นะคะ แต่ว่าเขาไม่ ship มาอเมริกาเสียดายมากๆเลย แล้วราคาที่ไทยก็คือแรงมากเลย ค่าส่งมาที่นี่อีกก็ประมาณ 2-3 พัน ก็เลยตัดใจแล้วก็ซื้อ heartbeat แทนเป็นรุ่นแรกนะคะ แกะออกมาแล้วค่ะ น้องน่ารักมากเลย เดี๋ยวขอแกะพลาสติกตรงแขนตรงข้อแขนก่อนนะคะ และความพิเศษของน้องตัวนี้นะคะ ก็คือน้องเป็น limited ค่ะ 120 ตัวสำหรับ 400% นะคะ น้องมาพร้อมกับกล้องสำรวจอวกาศนะคะ เพราะว่าชื่อรุ่นของน้องเป็น Space Molly นะคะ เหมือนตัวนี้ที่ได้มาจะมีตำหนิที่แขนนิดนึงนะคะ แต่เพิ่งมาเห็นทีหลังตอนถ่ายคลิปเสร็จแล้ว แต่ไม่ได้เยอะค่ะ เป็นแค่เหมือนรอยบากนิดนึงนะคะ ดูชัดๆกันอีกทีนะคะ ตาของน้องเป็นหัวใจนะคะ สีชมพู ที่หน้ากากของน้องนะคะ มีคิสมาร์กด้วยนะคะ แล้วก็ตรงชุดเป็นหัวใจอยู่ตรงข้างซ้ายนะคะ มีความโปร่งใสเห็นถึงข้างในนะคะ ส่วนข้างหลังนะคะ มีก้อนปุกปุยสีขาวชมพูแดงค่ะ ขอบถังสีทอง อันนี้น่ารักมากๆเลย ชอบมากๆ ส่วนที่ตัวของน้องก็จะมีขานะคะ ที่ขยับได้ แล้วก็มีหน้ากากของน้องที่ขยับได้ แล้วก็มีแขน โดยรวมก็คือชอบมากเลยค่ะ แล้วก็คิดว่าจะสะสม 400% ไปเรื่อยๆเลยค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการ unbox น้อง Molly Heartbeat นะคะ ครั้งหน้าเจนจะ unbox อะไรอีกอย่าลืมติดตามนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ